สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ คนทุกถามถึงเรื่องรถประหยัดน้ำมันนะครับ โดยเฉพาะรถไฟฟ้านะ แต่มีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าทุกคนไม่อยากไปรถไฟฟ้านะ แล้วอยากได้รถหรูที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ผมอะแนะนำเลยต้องเป็น BMW ดีเซลครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน BMW นะครับ ดีเซล ตัวนี้เป็น สามสองศูนย์ ดี แอล ซี ไอ นะครับ ตัว Iconic ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็น แอล ซี ไอ แล้ว ถ้าพูดถึงรถประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องดีเซลเนี่ย ทุกคนต้องคิดถึง BMW แน่นอนนะครับ ทั้ง บี เอ็ม Series สาม และ Series ห้า นะ เป็นรถที่ขับดีนะครับ แล้วโดยเฉพาะเครื่องดีเซลเนี่ย ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ตัวสเปคของตัว Series สาม ตัวนี้นะ ตัวสเปคเขาบอกว่าถ้าในเมืองนะครับ เขาเคลมไว้ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถึง ยี่สิบ กว่าเนี่ย กินน้ำมันน้อยมากนะครับ ถ้าคุณขับทางไกลนะ บอกเลยว่ายิ่งกินนะครับ รู้เลยชัดเจนว่ามันยิ่งประหยัด แล้วที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ประหยัดอย่างเดียวครับ มันขับดีมาก ช่วงล่างก็นิ่มนวลนะครับ คุณอยากจะซิ่งนะครับ มันก็พร้อมซิ่งนะ torque แรงม้าดีมากนะครับ BMW F สามสิบ เนี่ย ปีทำตลาดตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับ สิบสอง นะ สิบสอง สิบสาม เนี่ย ถึงประมาณปี สองพันสิบ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ สิบเก้า จะเป็นตัวใหม่ที่เป็นรหัส G เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นรถนี้ผมพูดตรงๆนะ ถ้าไม่กระทบรถไฟฟ้านะ F สามสิบ กับ BMW F สิบ เป็นรถที่ราคาแข็งมากนะครับ แล้วมันค่อยๆลงตาม demand supply จริงๆ ตอนนี้ใครจะซื้อรถ บี เอ็ม นะครับ ผมแนะนำว่าซื้อตอนนี้เพราะราคารถมันร่วงลงจริงๆนะครับ ทุกคนเห็นด้วยไหมคอมเมนต์ลองดูนะครับ ลองเช็คราคาตลาดเลย มันร่วงถึงขั้นว่าตัวนี้นะครับเป็น แอล ซี ไอ เมื่อก่อนล้านกว่าบาท ตอนนี้จับต้องได้มาก ตัวรถนะครับเป็น BMW ปี สามสองศูนย์ ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้ว แอล ซี ไอ ตัวนี้เนี่ยที่เปลี่ยนหลักๆ คือตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี Twin Power Turbo นะครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แต่ฝานะครับจะเป็นฝาเล็กซึ่งประหยัดกว่านะครับ แล้วก็ขับ torque ดีกว่านะ คู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ ไฟหน้าที่เปลี่ยนไฟหลังที่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในที่เพิ่มมากขึ้น ราคาตอนนี้จับต้องได้มากนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ คุณคิดดูนะ คุณใช้รถนะครับ ตอนนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถประมาณ หกถึงเจ็ด ปี คุณใช้ไปนะครับ ราคาไม่ก็ตกแล้วครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าเข้ามาทำให้เพดานตลาดราคาลดลงนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่ารถมือสองทรงตัวครับ ซื้อได้ซื้อเลยประหยัดก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือไม่ต้องมานั่งลุ้นซ่อมเหมือนรถไฟฟ้าบางรุ่นนะครับ ประหยัดถ้าคุณใช้ยาวๆประหยัด เพราะผมเชื่อว่าคนที่ใช้เยอะๆนะครับ ขับวันหนึ่งหลักร้อยกิโลเนี่ยไปรถไฟฟ้าเถอะครับ อันนั้นประหยัดกว่า แต่ถ้าคุณเป็นรถที่ไม่ได้ขับเยอะนะครับ เน้นความสะดวกสบายนะ อยากซิ่งซิ่งได้นะ ผมว่า เอฟ สามสิบ เป็นรถที่ตอบโจทย์ มี วารันตีศูนย์ครับคำว่าวารันตีก็คือซ่อมเครื่องเกียร์ทุกอย่างอุปกรณ์นะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับ เคลมศูนย์ได้ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับนะครับ สามารถเข้าศูนย์ได้เลย คันนี้ด้วยสภาพยางก็ใหม่นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ดีมากนะครับ เหยียบปุ๊บติดเท้ามาตลอดนะครับ ประหยัดน้ำมันแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ อยากแลกอยาก turn อยากขายอยากฝากขาย ก็ add ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ มี วารันตีเหลือถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คุ้มสุดๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องเครื่องเกียร์เลยนะครับ เดี๋ยวถนนโล่งๆจะมาลองขับให้ดูนะครับ เราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตก่อนนะ comfort นะครับ สปอร์ตนะครับ อ่า สปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเหยียบให้ดูนะครับ เหยียบให้ดูนะครับ โอ้โห ถือว่าขับสนุกเลยนะครับ พอเหยียบโหมดสปอร์ตขึ้นมาเนี่ย เหยียบทีนะ เท้าติดเท้ามากเลยนะครับ โหมดสปอร์ตเนี่ย เราลองหาถนนโล่งๆเหยียบอีกทีดูนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย โอ้โห เครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ มันอาจจะไม่ได้วิ่งหวือหวามากนะ ผมว่ารถคันนี้ช่วงล่างดีมากนะครับ เสียดายจังไม่มีถนนให้เหยียบนะครับ เอาง่ายๆว่ามันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ถ้าคุณต้องการประหยัดคุณก็แค่ปรับเป็นโหมด Eco นะครับ ก็เป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันประหยัดนะครับ อยากเร่งแซงนะครับ ก็ปรับปรับโหมดสปอร์ตนี่ถือว่าขับสนุกเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยผมบอกว่าประหยัดนุ่มนวลมากๆนะครับ ราคาไม่ค่อยตกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ ครับ มาดูสเปครายละเอียดตัว BMW Series สาม นะครับ สามสองศูนย์ ดี Iconic นะครับ ตัวนี้เป็น แอล ซี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับคำว่า แอล ซี ไอ คือ Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือเป็นตัว Minor Change เครื่องใหม่ฝาเล็กเรียบร้อย และที่สำคัญคือคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ลูกค้านะครับเขาซื้อ วารันตีต่อจากศูนย์นะครับ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ถึงปลายปลายปีนะครับ เดือนตุลาเลย ดังนั้นประกันยังเหลืออีกนะครับคำว่าวารันตีเนี่ยก็คือซ่อมใหญ่ๆ หนักๆเนี่ย cover หมดเลยนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องนิ่งนะครับ ตัวนี้จะยังไม่ใช่ตัว M Sport นะ แต่ถามผมนะ ถ้าคนชอบความสบายนะ ผมว่า Iconic ดีสุดแล้ว เพราะถ้าเป็น M Sport ล้อช่วงล่างจะแข็งกว่านะครับ แต่ออปชันให้มาหมดเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นไฟ BMW แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ แอล ซี ไอ จะมีไฟขีดตรงกลางแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กันชนสวยๆเลยสภาพนะครับ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะ ยางใหม่นะครับ ยางปี ยี่สิบสาม คือต้องบอกว่าช่วงล่างดีเลยนะครับ ช่วงล่างของ ซีรีส์สามเนี่ย ถ้าเป็นตัว Luxury หรือ Iconic นะ ผมแนะนำว่านุ่มนวลนะครับ แต่ M Sport ก็จะค่อนข้าง firm และแข็งขึ้นนิดนึงนะครับ รถ Minor Change นะครับ เวลาเปิดฝาฝาหน้าต้องกด สอง ทีนะ ต้องกดตรงนี้ สอง ทีนะครับ พอกดเสร็จดึงขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับ สี่ สูบนะครับ Twin Power Turbo นะครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่และ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ คู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด speed นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาเล็กนะครับ นี่ ตัวเครื่องยนต์เดินนิ่งปกติเลยนะครับ เครื่องฝาเล็กจะเป็นฝาใหม่กว่าฝาใหญ่นะครับ ตัวนี้คือฝาสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ ตัวรถไม่มีชนหนักนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยด้วย มี warranty นะครับ เครื่องเกียร์ทางศูนย์เขามีรับประกันอยู่นะครับ เนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ศูนย์หมดเลยนะครับ สีโดยรวมคันนี้สวยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยเนาะ คือรถใหม่อยู่เลยนะครับ สภาพแทบจะไม่ได้ใช้เลย คิ้วโครเมียมตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ ใสๆเลยนะครับ ติดกล้องหน้าหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูไฟนะครับ ตัวนี้ไฟเป็น แอล ซี ไอ เรียบร้อยนะครับ ดูง่ายๆเป็นตัวหยักตัวนี้นะ แล้วเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อเดินมาสวยเลยนะครับ สามสองศูนย์ ดี นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ดูฝาท้ายนะครับ คันนี้สภาพโดยรวมถือว่าดีมากนะ คุณดูนะ คิ้วพวกนี้นะ คิ้วเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ตัวคิ้วยางนี้ก็เป็นยางเดิมนะครับ เนี่ยไม่ได้จอดตากแดดเลยนะครับ เนี่ย สวยสุดๆเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ดึงครบ ครบหมดนะครับ book service นี้มีประวัติศูนย์อยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างให้มาครบอยู่แล้วนะครับ ของข้างในก็ครบนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในสีนี้สวยงามมากนะ เนี่ยสวยสุดๆเลยนะครับ เบาะนะครับ จะเป็นเบาะเมมนะครับ ปรับไฟฟ้าได้หนังแท้เดิมๆนะครับ ซอกเดิมๆหมดเลยนะครับ สตาร์ทรถนะครับ กุญแจอยู่ฝั่งนี้นะ เป็น keyless อยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้เครื่องเสียงเขาไปอัปเกรดเป็น Harman Kardon มานะครับ อุปกรณ์ไม่เหนียวนะ สภาพสวยเลยนะครับ ไฟเป็นไฟออโต้นะ รถนะครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ สภาพสวยๆเลยนะ คือสภาพโอเคนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเจ้าของเปลี่ยนมาเป็นพวงมาลัย M นะครับ จับกระชับมือมากนะครับ ตัวนี้จะมี Cruise Control นะครับ เอางี้อุปกรณ์ที่ควรต้องใช้ในการขับรถทุกอย่างมีหมดนะครับ เนี่ยคอนโซลไม่เหนียวเลยนะครับเนี่ย เสา A เสา B ทุกอย่างสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Start นะครับ Auto Start Stop ตัวนี้ก็จะเป็นจอย Drive ที่ปรับจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ถ้าเล่นถามว่าเล่นอะไรได้บ้างนะครับ Multimedia วิทยุนะครับ Information ของรถต่างๆนะครับ Status นะครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างปกติหมดนะครับ No fault นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ Sport Display นะครับ ตัวนี้มีจะมีตัว Sport Display ด้วย บอก torque บอกแรงม้านะครับ อุปกรณ์คอนโซลทั้งหมดยังสวยงามอยู่นะครับนี่ไม่มีเหนียวนะครับ Book service อยู่ข้างหลังครบนะครับนี่อุปกรณ์กุญแจนะฮะ ที่วางทุกอย่างมีให้ครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับ เกียร์ไฟฟ้าลื่นเลยนะครับ จริงรถน่าใช้มากเลยนะ บอกเลย ข้างหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มมาก ผมบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ประหยัดมากนะเขาเคลมไว้ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในเมืองนอกเมืองนี่ประหยัดกว่านะ เดี๋ยวให้ดูนะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโคตรประหยัดเลยนะครับ อันนี้เจ็ดกว่าอันนี้อาจจะยังไม่ได้ขับออกมานานแล้วนะครับ มีคนถามผมว่าข้างหลัง เอฟ สามสิบ สบายไหมนะครับ อันนี้คือให้ดูข้างหลังก่อนนะ ข้างในสภาพดีมากนะครับ คันนี้แทบจะไม่ได้นั่งเบาะข้างหลังเลยนะครับ ปิดให้ดูนะ อันนี้ขาผมนะ ผมว่าขาผมเหลือเฟือนะครับ คือจริงๆมัน มันไม่ได้มันสบายแบบ ไม่ได้สบายเหมือนโซฟานะครับ หนังผิวสัมผัสมันให้ความ firm ให้ความนุ่ม แต่ผมว่าเวลาขับอ่ะ มันให้ความนุ่มสปอร์ตนะครับ ซึ่งขับดีเลยนั่งสบายเลยนะครับสำหรับ เอฟ สามสิบ นะครับ ส่วนหัวนะครับ มันก็เหลือประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสบายมาก ผมบอกงี้ตอนนี้มันราคาโคตรถูกเลยนะครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยคุ้มมากนะครับ ตอนซื้อตอนนี้นะ โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดสเปคของตัว BMW Series สาม นะครับ สามสองศูนย์ ดี Iconic ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่านะครับ ไม่ถึงแสนสองนะ รถมีวารันตีเหลือถึง สองพันสองศูนย์สองสี่ นะครับ ตุลาปลายปีเลย คุ้มค่ามากๆนะครับ ใครอยากซื้อรถประหยัดน้ำมันมาใช้นะครับ แนะนำคันนี้เลย นุ่มนุ่มสบายมากนะ เอาขับไกลๆผมว่ามันสบายกว่านะครับ สบายกว่ารถในหลายๆ รุ่นใน segment เลย แล้วราคาไม่ตก คนพูดถึงรถยุโรปดีเซลประหยัดอยู่แล้วนะครับ ราคาจับต้องได้ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ อยากแลกอยาก turn อยากขาย อยากฝากขาย หรืออยากจะมาซ่อม ซ่อม service ที่เราได้นะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์แปดสองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ อยากแลกอยาก turn อยากขาย โทรมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตาม TikTok ช่อง โนเนม นะครับ แล้วคาบานาน่าช่อง โนเนม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย